นั่งเบิ่งนกนกเป็ดน้ำมัน ห่านนกเป็ดน้ำลอยอันอยู่นำอันแอ่งน้ำเนี่ยจ้ะ ถ่ายบรรยากาศเงียบๆอยู่นำแอ่งน้ำอันมองท่าเรืออัน เฮอเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีเด้อจ้ะเอ้ย Tutaphafan ค่ะ อันเมื่อกี้นี้ คนมาก็เลยมาถามค่ะเพิ่นเห็นเอ้ยยืนอัน เอ้ยยืนถ่ายอันนี่น่ะค่ะก็บ่ติดหรอกค่ะเนาะ ความปลอดภัยพูดเลยก็ได้ เพิ่นก็เลยถามว่าอัน โตอัน เข้ามานี่โตรู้จักคนอยู่บ่เพิ่นถาม เอ้ยเพิ่นยังบ่ได้ตอบเพิ่นเพราะว่าเอ้ยกำลังอันอัดคลิปลงเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็เลยก็เลยยกนิ้วโป้มือเฮอค่ะว่ารู้จัก เอ้ยก็เอ็ดแบบนี้เลยค่ะมึง นี่จ้า ยิ้มให้ด้วย หลังจากนั้นก็เลยบอกว่าอัน อันบ่เป็นเตอเพราะว่าอันสันอยู่นี้ก็เลยบอกว่าแบบนี้บ่ค่ะเนาะเพิ่นก็ถามด้วยความปลอดภัยแล้วเพิ่นเห็น มันคนหลายบ่ติดอกค่ะจักเผอต่อเผอเนาะแต่ละคนก็ มันก็บ่แม่นน่ะเข้ามาง่ายๆว่างั้นเถอะมันก็ก็เป็นจุดประสงค์ที่ดีค่ะที่เพิ่นถาม เออก็เลยบอกว่าสันทาแฟนสันเพิ่นก็ว่าโอ้คำสันก็โอเคเพิ่นบอก ก็ การดูแลซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะถ้าน่ะคิดอย่างอีกอีกทางที่ ถ้าน่ะคิดแบบในทางที่ดีก็เป็นการอันตรวจสอบเนาะค่ะเนาะดูแลบ่แม่นว่า อยู่ทางทางเมืองเอ้ยอยู่นี่เพิ่น อันความโลกส่วนตัวเพิ่นสูงเนาะค่ะเพราะแล้วแล้วมันอัน private เพิ่นก็สูงมันก็เลยอัน ทุกคนบ่แม่นน่ะเข้ามาง่ายๆสินะถ้าบ่ถ้าบ่มีอัน สิทธิ์เข้าก็บ่ได้เข้าเด้อค่ะอยู่นำเรือนี่ก็ได้ อะ เอ้ยยังเล่าให้ฟังค่ะแบบสไตล์เอ้ยเด้อ